สวัสดีครับผมมินนี่กับ the gang อีกเช่นเคยนะครับผมก็แก๊งเดิมนะครับผมมีพี่ม่อนแล้วก็มีผมนะแล้วก็โฟกนะครับผมแต่ภูมิเนี่ยหายไปไหนไม่รู้มึงอยู่ไหนวะก็ฝากติดตามช่อง YouTube พี่ม่อนไว้เหมือนกันนะผมก็ทำ YouTube เหมือนกันนะฮะก็จะมี live stream แจกของพวก map อะไรไม่รู้ผมไม่ได้เล่น ส่วนอีนี่เมื่อไหร่จะทำคลิปลงช่องสักทีรออยู่ มันจะได้เป็น แก๊งยูทูบเบอร์นะผมวันนี้ก็อยู่ใน map Anime Chefs นะผมคือเอาง่ายๆนะมันคือเกม Overcooked ใน Steam อะแต่ว่าก๊อปเกรด A นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมจำลองร้านอาหารเบอร์เกอร์นะครับเราต้องผัดกันช่วยกันนะทำอาหารแล้วก็ปรุงอาหารส่งอาหารเป็นบ่อยอะไรอย่างงี้เนาะเรียกว่าใช้ความ สามัคคี ก็คิดว่าน่าจะเคยเห็นเกมนี้กันมาเยอะพอสมควรแล้วนะผมโอเคไม่ต้องเกริ่นอะไรมากหรอกเนาะป่ะไปดู
ในพี่เป็นเพื่อน
ไอ้เหี้ย ใช่เหรอวันนี้มันฮาโลวีนวะ
มันจะฮาโลวีนแล้วพี่มันตุลา
ในปฏิทินไม่มีบอกว่าโฟกว่าเป็นฮาโลวีน
เป็นปกติอยู่แล้ว ไม่รู้พี่ใช้ปฏิทินอะไรจีนเหรอหรืออะไร
ฮะ ฮะฮะ
ไม่ปฏิทินจีนกับของไทยมันแยกกัน
แล้วคนไม่รู้แม่งคิดว่ามึงถามแบบกวนส้นตีนนะ
ปกติครับ
ฮะ มันคืออะไรอ่ะ คือมันสุ่มอะไรอ่ะ
สุ่มเป็นอันนั้นเปล่าเป็น skill อะ
ตัวละครอะตัวละคร
ใช้งานอะ
skill เหรอ
เออแต่มันเป็น legend โอ้ คนรักปืนเฮ้ยเฮ้ยถือดาบว่ะถือดาบว่ะ
มันเขามีดาบกันวะ
เฮ้ย
ไปนะเปลี่ยนกัน
ดูได้ยืน act แค่อย่างเดียว
แล้วเราเล่นยังไงครับน้องโฟก
ผมขอกดเริ่มนะ อ๋อผมกด
กดเล่นเอามันเล่น
invite
เราไม่ต้อง
คนอื่นมา
อ๋อยอมรับยอมรับโอเค
แต่
ไปไปสามคนเรา let's go เอาแล้ว map สุดเฟี้ยว
โอ้โหดู
อ๋อเอฟเฟกต์เมชั่นเสียงเจ๋วมากเลยคน
นี่คือแบบ intro ของ map ทำอาหารนะ
โคตรตึงอะ
มา
go
เราจะเอาเนื้อไปหั่น
เออ
สับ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 แล้วรวมเป็นเบอร์เกอร์เหรอวะ
โอเคพี่เห็นละ ต้องการไออันนี้ก่อนใช่ปะ
อ่ะครับผมสับเนื้อ
อ่ะอีอะ
ครับ
เอาไอ้โฟกเอาเนื้อไปแล้ว
แล้วพี่ ไม่แล้วพี่ต้องเอาไปไว้เอา
โอเคโอเค
เอาโฟกฝากเนื้อหน่อยดิ
วางไว้เหรอ เดี๋ยวพี่เอาผักมาแป๊บนึง
มันมีจานใส่ปะ
อ๋อ
อ๋อโอ้โหมันมีออเดอร์ใหม่เข้ามา
เออนี่
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูดูไร้ประโยชน์จังเลย
เอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โฟกกด skill เหรอ
โฟกร้อนโฟกร้อนโฟกร้อนแล้วมันเล่นยังไงวะ
ผมหยิบผักกับเนื้อมาหั่นอ๋อจานอยู่นี่นี่หว่าเฮ้ยพี่มันต้อง
เดี๋ยวอันนี้ นะ
เอาไอ้เนี่ยเอาไอ้ขนมปังมาใส่ใจจานเปล่าเฮ้ยเวลาหมดแล้วไอ้ยี่มันทำไงวะ โอ้เรียบร้อยออเดอร์แรกไปแล้วตอนนี้โดนลูกค้าฟ้อง
หยิบอันนี้
เอาผัก
แล้วเต็มที่แล้วตอนนี้
เอาเ
เก็บอัน
มัน
ฮ้ย
นี้อ๋อนี่ยังเป็น
ยังไงอะ
สับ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 
เอาเชี่ยเอาออเดอร์เอาเฮ้ย
โอเคได้
ร้านพวกกูล่มจมแน่เลย
เป็นผักมาแล้วเอาผักมา
อ่าลบจบ
ใส่ในนี้หรือเปล่าโหความรู้เป็นศูนย์
เฮ้ยคืออะไรวะ โอ้ยยี่ต้องหยิบจาน
คือมันจะรวมกันยังไง
<laughs> หยิบจานมาใส่หยิบจานได้
แต่ตอนนี้พี่ยังงงอยู่เลยคือมันจะเอามารวมกันยังไงอะ
เราเอาวาง
เนี่ยเอา
อันนั้นไม่ได้พี่อ่ะ
ขนมปังใส่จานก่อนเปล่า
ขนมปังใส่จานแล้วก็เอาผักใส่ตามแล้วก็เอาซอสมะเขือเทศ
นี่
เอ
เอ้ยเดี๋ยวใช่ใช่
อเอ้ยสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยเอาเฮ้ย
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะโอเคมินเอาเนื้อมินเอาเนื้อไปนะเอออเดอร์ที่เหลือไม่น่าจะทันแล้วเราจังหวะนี้ซวยเรียบร้อยโอเค
เอาไอ้เหี้ย
เรา
พี่เล่น
กันอยู่
มาเล่นเป็นละซ้ำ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 โอเครอบสองแล้วทุกคน
เรา
มารอบนี้เป็นแล้ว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 
เอ้ยขอไปร้านนอกขอกินน้ำขอกินน้ำขอไปร้านนอก
แล้วจานอ่ะจานอยู่ไหนอะ
จานอยู่นี่พี่
เอามาให้หน่อยเอามาวางให้หน่อยวางให้หน่อย
ปึ๊บ
โอเค
เอามาวางโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยมา
อ่า เนื้อต้มแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวพี่เอาชีสนี่ต้องหั่นปะมันจะต้องหั่นแหละ
<laughs> ที่ต้องหั่นด้วยว่ะ <laughs> สุดยอดเลย
ฝากส่งออเดอร์หน่อยได้ปะขนมปัง
น่าจะเป็นตรงนี้นะ อ๋อ ฮะโอเคเราเล่นไปแล้วเราเล่นไปแล้ว
แจ๋วแล้ว ได้ตังค์แล้วอันนี้พี่สับผักนะพี่สับผักนะ
ว่า
เชฟโฟกครับผมฝากเนื้อด้วยนะครับเชฟ
อ่า
ว่าจะเล่นเป็น
โฟก
เนี่ยครับเนี่ยครับไปเชฟมินเชฟมินครับเชฟมินครับเราต้องเอาเนื้อใส่นะครับเราต้องเอาเนื้อใส่เดี๋ยวอย่างวันนี้
ได้ครับเดี๋ยวมา
อันนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกค้าเข้ามาแล้วครับผม
เนื้อใส่ไปแล้วครับมินคุณเชฟมินครับฝากส่งออเดอร์ด้วยครับ
อย่าละอย่าละเดี๋ยวมาแล้วครับลูกค้าโอ้โห
เดี๋ยว ไหนเขาสับมะเขือเทศหรือยัง
หั่นหอมใหญ่ใส่มะ
เอากูทำไงดีเอากูทำอะไรเ
เออ
ใส่
อากูทำอะไรดีเอา
เอาเนื้อไปต้มเดี๋ยวเอาเนื้อต้มมาใส่หรือยังครับเอาเนื้อต้มมาใส่หรือยังครับ
เอาเนื้อไปต้ม เอาเนื้อ เฮ้ยเฮ้ย
เนื้อบัก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเฮ้ยไป
โอเคโอเคไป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 อุ้ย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 เกือบไม่ทันอุ้ยร้านเกือบโดนฟ้องเงี้ย
มิน โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวล้างจานก่อน
โอ้โห
เฮ้ยเอา
จานไม่ต้องร้านด้วยเฮ้ยเนื้อไหม
เอา เอา
เนื้อไหมเนื้อไหมไม่นะออเดอร์ไม่ทันแน่เลยวะ
เดี๋ยวพี่ล้างจานรอเลยเดี๋ยวพี่ล้างจานรอเดี๋ยวพี่ล้างจานรอ
อือหือ
อ่า
อันนี้คือ เราผ่านด่านแรกยัง
fail ดีครับหรือเปล่า
เอวครับพี่มันรีอ่ะเห็นป่ะมันรีอ่ะ
แต่มันบอกชัยชนะไอสัตว์ <laughs> มันซ้ายบนมันบอกชัยชนะ
ไม่แต่
โอ้ยเอองั้นเอ้ยเราไปต่อตอนสองดีกว่าไหม
เดี๋ยวลองไปดู ทำไมเกมทำอาหารมันยากวะ
เฮียเราต้องประสานงานกันให้ดีเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่เป็นคนยุ่งเกี่ยวกับการหั่นแล้วกันส่วนโฟก็รับหน้าที่
เดี๋ยวผม
ปรุงนะ
มองอาหาร
ส่วนมิน ส่วนมิงล้างจานมินล้างจานล้างจานกับ
มอง มองอาหาร
อ๋อ
การทำ
ผมเป็นเด็กเสิร์ฟนี่เอง
ใช่เป็นเด็กล้างจานกับเด็กเสิร์ฟเลยชิวเนี่ยมิน
เด็ก โอ้โห กูภูมิใจในหน้าที่ตำแหน่งกูมากเลย <laughs> นี่ไงด่านสองเปิดแล้ว
พูดเฉย ปลุกแล้วใช่ไหมโอเคแสดงว่าเราผ่านแล้วแจ้ง ไอ้มินเราต้องยืน
มา
เฮ้ย
เนี่ยฟูยืน
เฮ้ย
มาพี่
ไปเอามาจากไหนไปเอาชุด
เฮ้ย
หล่อ
มาจากไหนเนี่ย
หล่อป่ะน้อง
โอ้โห
เฮ้ยชุดมัน
ไปสุ่มเอาดิ
ชุด
ไหน
นี่เป็น
โอ้แต่
ตรงไหน
ไงเป็นไงยืนเป็นไงยืนหล่อปะ
อ๋ออ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วอ่ะได้ได้
มียืนนิ่งๆยืนนี่เป็นข้างหลังนี่แหละเป็นข้างหลังเลย
เย้ เย้ bro แมปทำอาหาร
แอคจัด
bro
แอคจัดเหมือนแอคจัดเหมือนเอาพี่มาเป็นตัวประกอบอะ
ทำอาหาร
แอคจัดเหมือนเอาพี่มาเป็นตัวประกอบอะตามหน้าที่นะตามหน้าที่นะพร้อมนะ
ได้เลย
3 2 1ไปเริ่ม
ด้วยความทรงเกียรติของผมเนี่ยผมก็จะรอล้างจาน
มีเอาจานมาหน่อยเอาจานมาหน่อยเอาจานมาหน่อยจาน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 
เออได้ได้
ไม่แล้วแบบมีแต่อย่าง
จาน ป่าเดี๋ยว ต่อไปเป็นเนื้อต้ม
เหมือนบ่อยอ่ะ
ขอจานอีกที่ครับล้างจานด้วยครับ
เช็ดขี้ผมล้างจานแบบ
เนื้อจีมาออเดอร์ต่อไปมาแล้วออเดอร์ต่อไปมาแล้วออเดอร์ต่อไปเป็นเนื้อจีเหมือนเดิมครับโฟกเดี๋ยวพี่ไปหั่นชีสให้
บ่อย
โอ้โหโอ้โห
ต้องกดตอนไหนนะ
บ่อยเสิร์ฟบ่อย เนี่ยบ่อยเสิร์ฟ
โอเคโอเคโอเคครับพี่โอเคครับพี่
เอาพี่แล้วอัน
เฮ้ย
เนื้อกับขนมปังอ่ะ
เอาไม่ทัน
เอาไอ้มีเนื้อมันมีเนื้ออุ้ยอุ้ยอ้าวว้าว
เอาไม่ทัน เอาไม่ทันแล้ว เนี่ย ไป
ไป
ว้าวว้าวว้าว
นี่
ท่านอู้อู้
ต่อไปออเดอร์เนื้อเหมือนเดิมออเดอร์เนื้อเหมือนเดิม
เอ้ยมันเนื้อ
เอ้ยเนื้อทันไหมเนื้อทันไหมเนื้อทันไหมไอ้เหี้ยกูไม่น่าทัน
เนื้องั้นไปออเดอร์ต่อไปเลยก็ได้นะออเดอร์ต่อไปมาแล้วครับขอจานเพิ่มครับเอ้ยจานมาแล้วนี่มาชิบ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 
เนื้อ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 
โอเคครับ เดี๋ยวสับผักชีครับเดี๋ยวสับผักชี
เอ้ยดูความไวแสง เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหน้าที่กูเหรอเนี่ยเฮ้ยหน้าที่กูเฮ้ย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 กระทะโอ้โห กระทะติดมือ
สับผักชีสับผักชี
กระทะของเลย
กระทะติดมืออยู่ขอโทษ
ครับ
ออเดอร์ต่อไปมาแล้วครับน้องมินน้องพัด
ผักครับพี่ม่อน
มีผักแล้วใช่ป่ะ มีขอจานผักแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่สับชีสนะใช่ครับเดี๋ยวกำลังสับชีสนะครับกำลังสับผักชีสนะ
เอ้ยส่งให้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 
โอ้ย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 
วางแป้งแล้วครับวางแป้งแล้ว
ไอ้ยังมาส่งแทนเลย
วางแป้งครับเดี๋ยวสับผักชีครับโฟกจีเนื้อที
มันหิวกันมา
โอ้
กันตรงไหนวะ
อ่าเรียบร้อย
ย แต่เราก็ยังจะชนะนะ
แล้วประเด็นคือมันไม่มีกดปุ่มไปด่าต่อไปอะเสียดายตรงเนี้ย
เออ ไม่มีเน็กด่านนะเนี่ยแล้วเราต้องออกเข้าใหม่นะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวโฟก ชุดที่ซารู้เหรอ
เตะด้วยความเร็วแสงมาก่อนไหม
เหลืองเต้เลย
พลเอกคืออีก
มีสองมีอันนี้เป็นชุดอะไรอ่ะไม่เท่เลย
อุ้ยทำไมพี่มอนใส่กล้ามใหญ่เลยพี่มอนใส่ชุดนั้นนะพี่มอน
ไปไปไป
นี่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 
ใส่ชุดนั้นนะ
อย่าเลยมันดูไม่เข้ากับสุดๆเลยวิน
ขอ ดู
เดี๋ยวใส่ให้ดูก็ได้
ไอ้เหี้ยโหดจัดเลย โอ้โห ต่อยกูตัวขาดเลย
สวยจัดโอเค
แบบสวย
มาสามสองหนึ่งเริ่ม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 ออเดอร์มาแล้วออเดอร์มาแล้วเฮ้ย
แบบสวยเลย
เฮ้ย
เฮ้ยออเดอร์มาโคตรเร็วมิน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 จานจาน
เฮ้ยเอา เฮ้ย มาเยี่ยมไม่ได้
จานหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรวะ
สับผักชีรอแล้วกันนะครับ
นี่ตอนนี้เรามีฟูรินะผู้ดีนะครับผมกับพลเอกคิซารุนะคิซาโฟกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยออเดอร์ส่งมินมินส่งออเดอร์ส่งออ
เอ้ยนี่ส่ง
เฮ้ยเชี่ยโอ้ย
เดอร์ไปก่อนส่งออเดอร์ก่อน
มัวแต่เล่น <laughs> มัวแต่เล่น
เป็นออเดอร์เนื้ออีกแล้วเอ้ยพวกนี้มันอะไรเนี่ย กินเนื้อกันมันกันเลยเฮ้ยออเดอร์ต่อไปมาแล้วเฮ้ยดีนะหั่นผักไว้แล้วอ่ะ
ขี้เกียจล้างจานว่ะ
ไอดี
เฮ้ย
โอเคออเดอร์ต่อไปมาแล้วขอจาน
ไอ้เหี้ย เดินแทนบ่อยเลย
เชฟเดินเชฟเดินแทนบ่อยแล้วเนี่ย
สับ เดินแทนบ่อย
เชฟ
กูไม่ไหวอะบ่อยแม่งช้า <laughs> บ่อยแม่งไม่ได้ดั่งใจ <laughs> เชฟบอก
บ่อยบ่อยบ่อยเนื้อเนื้อบ่อย
ครับพี่ครับพี่
จานจานจาน
เอ้าแล้วทำไม
จานจานจาน
ไอ้เหี้ยเชฟบอกให้กูไปตักเนื้อเฉย
จาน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 ครับจานครับสับผักครับสับผักชีครับ
บ่อยบ่อยเลย บ่อยที่
กูเป็นอะไรเนี่ย
ขอจานครับเฮ้ย
ผม
นี่เชฟ
โอเคครับเดี๋ยว
ฟูริมอน
กุ๊ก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 มะเขือเทศเดี๋ยวสับให้แป๊บนึงไม่นานไม่นานไม่นาน กุ๊ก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 
แล้วข่าวอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวขนมปังกับชีสขนมปังกับชีส
จานจาน
เอากูประกอบเองอะโอ้โหไม่ทันแล้วล่ะจานนี้เอาไปอันนี้เลยแล้วกันมา
เอง เองเลยส่งเองรับเองนักเองครับ ไอ้จานบ่อยหมด
โอ้ย
จานเนื้อจานเนื้อ
โทษทีเชฟโทษที
จานฝั่งนี้ครับจานฝั่งนี้ครับจานฝั่งนี้ครับใส่ไปเรียบร้อยครับ จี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 เอ้ยจานเพิ่มครับจานเพิ่มครับ เร็วครับบอยล้างครับ
มาส่งเอง
ผมพยายามอยู่เชฟผมรีบอยู่
ดิ
อ่า
อ่าเรียบร้อยผ่านนะ
อ่าโอเครอด
ผ่านผ่านผ่านโอเค
สุดท้าย เราก็ชนะอยู่ดี
สุดท้ายเราก็รอดเราพลาดไปแค่ออเดอร์เดียวนะทุกคน
การเป็นบ่อยนี่มันว่างเกินไปว่ะ ว่างไม่ว่างว่างจริงไม่จริง
วาง
ล้างจานยังไม่ล้างเลย
แต่ดูแขนกับมือพี่ดิ
เฮ้ยเออว่ะ พี่ว่า
ร้านเราอร่อยชัวร์เลี้ยงเลนี่ไว้ด้วยพี่ไหลอยู่ไหลรับรองแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดิเป้งกินสมูคือสุภาพ
โอเคพี่เข้าใจแล้วนี่คือ
รับรองอร่อยชัวร์
เหตุผลที่โฟกทำกับข้าวอร่อยนะครับ
นี่นะ <laughs> นี่คือเหตุผลเฮ้ยด่านสุดท้ายแล้ว
จะเล่น
ด่านสุดท้ายแล้ว
ร้านได้ของชัด
ด่านสุดท้ายของรีสอร์ท มา ผมไม่ช่วยนะผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับเกี่ยวกับเมนูนะผมบอกเลย
ปวดหน้าก็ค่อย
เฮ้ย ไอ้พวกทำเหี้ยอะไร
ไม่ไม่ไม่มันเป็นอาหารเลมี่ ทำเผื่อไว้เฉย
อ๋อ
อ๋อ ไอ้ยังคีสลูไปเสิร์ฟเอง
ดูดู มันให้เนื้อสุก
โอเคครับ
อ๋ออ๋อมันช็
ออเดอร์ ออเดอร์จานผักสองออเดอร์แรก
ไม่
อตเนื้อให้สุกเหรอ
ใช่
มันโม้งไม่ช่วยหรอก
จานชีสครับโอ้โหออเดอร์มาเร็วมารัวมากครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
บอยบอยบอยเนื้อเนื้อ
มากูเอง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 เชฟกูเอง
กูเองนะครับอีกแล้ว
เอา
เออ
สลับหน้าที่กันจบงานกูจะโดนเชฟเปิดไปนะ
เร็วด่วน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 ครับ
มาเชฟกูใส่เองมา ไอ้คิสรุไปเสิร์ฟ <laughs> คิสรุไปเสิร์ฟดิ
งั้น งั้นงั้น งั้นเดี๋ยวพี่ งั้นเดี๋ยวพี่วางวัตถุดิบไว้
ไอ้
เนื้อเนื้อเนื้อมึง
บอยมาทำอาหารเชฟไปเสิร์ฟ จานบอยทำอะไรเอากูบอยนี่หว่าเอามา อุ้ย ไอ้ทำไมเมื่อกี้ยกโฟกโยนเนื้อ
โยนเนื้อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมส่วนประกอบเฮ้ยอย่าลืม
เอา เฮ้ยเชฟไม่ปรุงเอากูปรุงเองแล้วมา
เอ้ยไม่มินปรุงเลยมินปรุงเลย
เอาอันนี้มาไงเนี่ยเอางงเว้ย
ส่ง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 
เอาคิสรุไปเสิร์ฟเอา
ส่ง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  ส่งส่งมินส่ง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 
เฮ้ย ไอ้ยี่โฟก
ผักอีกแล้วผักอีกแล้วอ๋อเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มี fail อ่ะ
เอาว่า
ด่านสุดท้ายไม่ fail แล้วกัน
เอาว่า ด่านสุดท้ายเราไม่ fail ว่ะทุกคนโคตรเอา
ก็คิดดูแล้วกันไม่ fail
ตึงเกินตึงเกินตึง
เกือบตาย
กดกลับล็อบบี้ไม่ได้
เกิน
ตาย
คิดอะไรไม่ออกแล้ว จบคลิปเพียงนี้แหละทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายมินบ๊ายบาย
โอ้โหรัวจัดที่เฮียกูสู้ไม่ได้เลย กูสู้ไม่ได้เลยเฮียรัวจัดเลย